สวัสดีนะครับ ก็ต้อนรับคุณครูทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิดีทัศน์การสอนวิธีการอัปโหลดไฟล์วิดีโอขึ้น YouTube ซึ่งไฟล์วิดีโอที่ขึ้นครูทูปนั้นก็จะเป็นไฟล์วิดีโอสื่อการเรียนการสอนของคุณครูนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการครูทูป Channel นะฮะ ครูไทยยุคไอทีสร้างคลิปดีให้เด็กดูนะฮะ หลังจากที่คุณครูนะครับอัปโหลดไฟล์วิดีโอขึ้น YouTube เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะสอนวิธีการนำไฟล์วิดีโอจาก YouTube นะฮะไปเก็บไว้ในเว็บไซต์ของ ครูทูป ดอท thinkttt ดอท คอม นะฮะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็ไปดูกันเลยว่าวิธีการอัปโหลดไฟล์วิดีโอขึ้น YouTube จะทำยังไงนะฮะ ก่อนอื่นคุณครูสามารถที่จะ เข้าเว็บไซต์ YouTube ได้จากเว็บเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Mozilla Firefox หรือว่า Internet Explorer ก็แล้วแต่นะฮะ ในที่นี้ครูใจขอใช้ Mozilla Firefox นะฮะ เพราะว่า Mozilla Firefox นี่มี Security ดีนะฮะ หลังจากนั้นนะครับให้คุณครูพิมพ์ YouTube นะครับ เว็บไซต์ YouTube เข้าไป ก็จะปรากฏหน้าต่างของเว็บไซต์ของ youtube ดอท คอม นะฮะ ซึ่งในหน้าต่างนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์วิดีโอ จริงๆ อัปโหลดได้นะฮะ แต่ว่า เพื่อที่จะเก็บไว้ในช่องของเรานะครับ เป็นของเราเอง ดังนั้นคุณครูจะต้องมีการสมัครใช้บริการของ YouTube นะฮะ ซึ่ง การที่คุณครูจะสามารถใช้ youtube ดอท คอม ได้นะครับ คุณครูก็จะต้องมีการสมัครอีเมล ซึ่งใช้บริการ Gmail นะครับ เอาเป็นว่านะครับใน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 ที่นี้นะครับละไว้ในฐานที่เข้าใจว่า ก่อนที่คุณครูจะมาอัปโหลดได้นะครับ คุณครูจะต้องมีอีเมล อ่า Gmail มาก่อนนะฮะ ในที่นี้ครูใจก็จะมีอีเมล เป็น Gmail อยู่แล้วนะฮะ เพราะครูใจเป็นสมาชิกเว็บไซต์ครูทูบอยู่แล้วนะฮะ นานแล้วเหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการลงชื่อเข้าใช้โดยใช้ อีเมลของเรานั่นเองนะฮะ ให้คุณครูดูที่มุมขวาบนนะฮะ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ หลังจากนั้นให้คุณครูพิมพ์อีเมล Gmail ของคุณครูลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ password รหัส password ที่คุณครู สมัครไว้นะฮะ ตัว YouTube เองก็จะ พาคุณครูเข้ามาสู่หน้าจอ ตัว เป็น channel ของเราอะนะครับ เป็นช่องของเราเอง ซึ่ง หน้าต่างของคุณครูกับของครูใจอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางครั้งถ้าคุณครูสมัครครั้งแรกและเข้ามาครั้งแรกนะครับ คุณครูก็จะต้องมีการยืนยันสักนิดนึงว่าเรายืนยันจะใช้บริการของ YouTube นะฮะ อาจจะหน้าต่างไม่เหมือนกัน พอคุณครูยืนยันการเป็นสมาชิก หรือว่ายืนยันการขอใช้บริการ YouTube เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณครูก็ให้มาดู ตัวอัปโหลดตรงนี้นะฮะ ปุ่มอัปโหลดตัวนี้นะครับ ให้คุณครูคลิกหนึ่งครั้ง ตัว YouTube ก็จะพาคุณครูนะครับไป ยังหน้าต่างของการอัปโหลดไฟล์วิดีโอขึ้น YouTube นะฮะ ส่วนวิดีโอนะครับที่คุณครูจะอัปโหลดนั้นนะฮะ คุณครูสามารถที่จะอัปโหลดได้ทีละหลายๆไฟล์ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ครูใจขอไฟล์เดียวนะฮะ เพื่อ เป็นการ ประหยัดเวลานะครับในการที่จะทำคลิปวิดีโอชุดนี้นะฮะ ดังนั้นครูใจก็ เลือกไฟล์วิดีโอโดยการคลิกที่ปุ่มสีแดงลูกศรสีแดงตัวนี้นะฮะ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟล์วิดีโอของคุณครูอยู่ที่ไหนนะครับ คุณครูก็ไป browse นะฮะ เพื่อให้ รู้ว่า ไปหาไฟล์ตัวนั้นนะฮะ ของครูใจเองนะฮะครูใจก็เก็บไฟล์วิดีโอตัวนี้นะฮะไว้ที่ My Document นะฮะ หลังจากนั้นไฟล์ตัวนี้นะครับมีขนาด สามจุดหก สามจุดสามหก เมกะไบต์นะฮะ เพราะว่าเพื่อเป็นการประหยัดเวลาด้วยนะฮะ จริงๆแล้วนะฮะ ให้คุณครูคลิกคลิกมานะครับ หรือว่า Open มานะครับ วิดีโอของคุณครูก็จะ ทำการถูกอัปโหลดขึ้นไปยัง YouTube นะครับ ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในที่นี้นะฮะ เมื่อคุณครูสมัครใช้บริการ YouTube เป็นครั้งแรกนะฮะ YouTube จะอนุญาตให้คุณครูสามารถอัปโหลดไฟล์วิดีโอได้ไม่เกิน สิบห้า นาทีนะฮะ แต่ของครูใจนี่อัปโหลดไฟล์วิดีโอมาเกิน หนึ่งร้อย แล้วนะครับ เมื่อเกิน หนึ่งร้อย คลิปนะครับวิดีโอ ของคุณครูก็สามารถที่จะอัปโหลดได้เกิน สิบห้า นาทีนะฮะ ดังนั้นตอนนี้เรารอโครงการรอวิดีโอของคุณครูอัปโหลดนะฮะ ในขณะที่รอนะครับ เราขอมาแก้ไขชื่อของไฟล์วิดีโอก่อนนะครับ ว่าชื่อไฟล์วิดีโอตัวนี้จะต้องสื่อกับ ตัวเนื้อหาที่อยู่ข้างในนะครับ ดังนั้นไฟล์วิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอนคุณครูเกี่ยวกับเรื่องของการ อัปโหลดนะฮะ อัปโหลด ไฟล์ วิดีโอ ขึ้น YouTube นะฮะ ส่วนคำอธิบายก็สามารถ Copy ตัวนี้มาได้นะครับ คุณครูทำการคัด คัดลอกนะฮะแล้วก็มาวางตัวนี้ได้ วางเหมือนเดิมนะครับเป็นชื่อเดียวกันแต่อาจจะเพิ่มต้องเพิ่มรายละเอียดนิดนึงนะฮะเพราะว่าทางโครงการขอรายละเอียดจากคุณครูว่าคุณครูจะต้องใส่ชื่อ ชื่อโรงเรียนชื่อสกุล วิทยาฐานะโรงเรียนนะครับสำนักงานเขตพื้นที่ดังนั้น เพื่อ อ่าเป็น เป็นรายละเอียดที่จะบอกให้คณะกรรมการได้รู้ว่าคุณครูได้ส่งผลงานแล้วนะครับเพื่อจะรับกิตติบัตรดังนั้นคุณครูก็จะต้องใส่ ชื่อของคุณครูลงไปด้วยนะครับ อ่านะครับ เมื่อเราใส่วิดีโอเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะใส่รายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนของการใส่แท็กแท็กที่นี้ก็คืออะไรครับอาจารย์ก็คือคำค้นน่ะนะฮะสมมุติว่า มีคนต้องการที่จะเรียนรู้วิธีการอัปโหลดไฟล์ขึ้น YouTube ดังนั้น วิดีโอนั้นเราทำไว้แล้วนะครับวิดีโอการอัปโหลด วิดีโอไฟล์ขึ้น YouTube แล้ว ดังนั้นเมื่อเรา ใส่แท็กตัวนี้ลงไปนะครับอาจารย์ก็คือเป็น keyword นั่นเองเพื่อให้ Google สามารถ ตัวบอทของ Google นะครับสามารถหาเว็บไซต์ของเราเจอนะฮะ หาวิดีโอของเราเจอดังนั้นเราก็จะต้องใส่ Meta Tag หรือว่าคำค้นนะครับ ก็ใส่ชื่อของวิดีโอเลยนะครับหรือจะคำค้นโดยใช้ชื่อของผู้จัดทำเองก็พิมพ์ชื่อครูใจลงไป คำค้นโดยชื่อโรงเรียนก็ได้ หรือคุณครูก็จะพิมพ์ว่า YouTube อัพโหลด YouTube อะไรเนี่ยนะฮะ เพื่อเป็นการเพื่อเป็นการสื่อเป็นการสื่อ ว่า วิดีโอชุดนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอัปโหลดไฟล์วิดีโอขึ้น YouTube เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับทำให้ Google หาเจอเมื่อหาเจอนะครับ คุณ คนที่สนใจก็จะเข้ามาเรียนรู้การอัปโหลดวิดีโอไฟล์ขึ้น YouTube เหมือนกับอของเราด้วยนะครับ แล้วก็ กลายเป็นการเผยแพร่นะครับสื่อ การเรียนรู้ของคุณครูไปด้วยนะฮะ โอเคนะครับเมื่อเราใส่รายละเอียดตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้การ คุณครูนะครับคลิกเผยแพร่นะฮะ อพอคลิกเผยแพร่ให้คุณครูเนี่ยแสดงว่าวิดีโอตอนนี้นะครับของเราขึ้นไปอยู่ใน YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับคุณครูก็ นะครับคลิกที่ เขาบอกแล้วว่าวิดีโอของคุณเผยแพร่ที่ตรงนี้นะฮะให้คุณครูคลิกไปที่วิดีโอนะครับก็จะเปิดหน้าต่างมาหนึ่งหน้าต่าง นะครับ ซึ่งก็จะเป็นวิดีโอที่เราอัปโหลดขึ้นไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับว่าสร้างเมื่อไหร่อะไรต่างๆนานานะฮะ อ่าแล้วก็จะมีช่องให้คุณครูมีที่เป็นสมาชิกของ YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ วิดีโอชุดนี้ได้นะครับ เมื่อ เราอัปโหลดเสร็จตรงนี้นะครับ ขอให้คุณครูอย่าเพิ่งปิดหน้าต่างนี้ลงไปนะครับขอให้คุณครู เราก็จะเข้าสู่กระบวนการของการนำวิดีโอที่เราอัปโหลดขึ้นจาก YouTube ตัวนี้นะครับไปไว้ที่เว็บไซต์ของ thinkttt dot com นะฮะ โดยที่ ให้เราเปิดแท็บขึ้นมาหนึ่งแท็บนะครับอาจารย์ และให้คุณครูนะครับพิมพ์เว็บไซต์ว่า thinkttt dot com นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าหน้าจอของ อ่า เว็บไซต์ของ thinkttt นะฮะ โดยให้คุณครูคลิกอมองไปที่ลิงก์ตัวลิงก์ตัวนี้นะฮะก็คือครูทูปนะครับ ให้คุณครูคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของเว็บไซต์ ย่อยนะครับเป็นเป็นโดเมนย่อยอีกตัวหนึ่งก็คือ ครูทูป ดอท thinkttt dot com นะฮะ เป็นโครงการหนึ่งใน Think นะฮะครูทูปเนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งโครงการหนึ่งใน Think โดยใน Think เนี่ยจะมีโครงการก็คือ อินโฟกราฟิก ครูทูปโซเชียลมีเดียนะฮะ สามตัวนี้นะครับก็ก็จะอยู่ในโครงการอยู่ใน thinkttt หมดเลยนะครับก็จะมีเป็นโดเมนย่อยไปนะครับ ทีนี้นะฮะเมื่อเมื่อเข้ามาสู่หน้าต่อหน้าจอของ ครูทูป ดอท thinkttt dot com แล้วคุณครูจะไม่มีสิทธิ์ที่จะ อัปโหลดไฟล์วิดีโอหรือว่า suggest วิดีโอได้ คุณครูจะต้องมีการสมัครสมาชิกก่อนนะฮะ ซึ่งการสมัครสมาชิกนั้นก็ให้คุณครูมองไปที่คำว่า register นะฮะ register ทั้งสองตัวตัวนี้นะฮะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับตัวไหนก็ได้ ก็จะ นำคุณครูเข้ามาสู่หน้าต่างของ create your account นะฮะ create ตัว account ตัวนี้นะครับก็คือการสร้างบัญชีผู้ใช้นะฮะ ในที่นี้ครูใจนะครับขอ ให้คุณครูนะครับสมัครโดยใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงที่เป็นภาษาไทยนะฮะเพราะว่าเพื่อความสะดวกในการที่จะ ตรวจ ผลงานของคุณครูเพื่อ มอบเกียรติบัตรนะครับหลังจากการอบรมนะครับว่าคุณครูเนี่ย ชื่ออะไรโรงเรียนอะไรนะครับได้ส่งผลงานเข้ามา อย่างเว็บไซต์ ครูทูป ดอท thinkttt ดอท คอม แล้วนะฮะ เพื่อทางโครงการก็จะได้ส่ง วุฒิบัตรนะครับวุฒิบัตรของโครงการไปยัง ไปให้อาจารย์นะครับถึงโรงเรียนเลยนะฮะดังนั้นสมมุติว่าตอนนี้ครูใจยังไม่เป็นสมาชิกนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นสมาชิกแล้วนะฮะ ครูใจก็จะใช้คำว่า user your name ตัวนี้คือชื่อจริงของเราเราก็พิมพ์ไปว่า นายสมใจ จันสุกสีนะครับ username ก็ใช้คำว่าบางโมด บางโมดนะฮะ ชื่อบางโมดซึ่งก็เป็นชื่อในในของ thinkttt อยู่แล้วนะฮะอีเมลนะครับก็เป็นบางโมด at gmail dot com นะครับ password ก็แล้วแต่ที่เราสมัครไว้นะฮะ retype password ก็คือพิมพ์ password ไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ country ตัวนี้นะฮะให้ select one ก็คือเลือกประเทศนะฮะ ประเทศก็ให้เลือก Thailand นะฮะ Thailand อ่า Thailand ตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter the อ่าตัวนี้ code นะครับ enter code ก็คือ ห้าหก G D C นะฮะ นะครับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ agreement with term of agreement นะครับก็คือ agree with term นะฮะก็คือให้คุณครู คลิกตรงนี้เพื่อ เป็นการยืนยันว่าคุณครูเข้าใจกระบวนการของ การสมัครอย่างดีนะฮะ แล้วให้คุณครูเนี่ยคลิกปุ่ม register นะฮะ ซึ่งหลังจากที่คุณครูกดปุ่ม register แล้วนะฮะ ทางทีมทางเว็บไซต์ก็จะส่ง ตัวเว็บไซต์เองก็จะส่งอีเมลอัตโนมัติไปยังอีเมลของคุณครูที่สมัครก็คืออีเมลตัวนี้สมมติว่าของครูใจก็จะส่งไปยังบางมด at gmail dot com ส่งไปยังอีเมลเพื่อยืนยันแต่ทางทีมงานเองนะครับก็อำนวยความสะดวกให้กับคุณครูนะครับโดยการที่ เมื่อคุณครูสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปยืนยันตัวอีเมลด้วยนะครับ ดังนั้นคลิกที่ register เพิ่นว่าของครูใจเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงก็คือ this username is already taken ก็คือ username ตัวนี้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าครูใจเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้น เมื่อของคุณของคุณครูเนี่ยสมัครเสร็จปั๊บถ้าไม่มีชื่อซ้ำนะฮะคุณครูก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าซ้ำคุณครูก็จะต้องใส่ข้อมูล เปลี่ยน username ตรงนี้นะครับเปลี่ยน username ใหม่นะครับเป็นตัวอื่นนะครับแต่ของครูใจนี่ครูใจ ขอใช้บางหมวดเหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้ เว็บไซต์เปลือง user นะฮะ ดังนั้นเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คุณครูก็สามารถที่จะมีสิทธิ์เข้าไปล็อกอินนะฮะ เพื่อที่จะนำวิดีโอที่คุณครูได้จัดทำขึ้นนะครับ มาไว้ในเว็บไซต์ ครูทูป ดอท thinkttt dot com นะฮะ โดยการคลิกเข้าไปที่ login นะฮะ นะครับ user ของครูใจก็มาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าใช้อยู่แล้วนะครับ คุณครูก็พิมพ์ username ที่ สมัครไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่คุณครูได้ สมัครไว้นะฮะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมล็อกอย่าลืม user password นะฮะ หลังจากนั้นคลิกไปที่ login นะฮะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของ ครูทูป thinkttt dot com อีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นการล็อกอินชื่อ ก็จะมีชื่อของคุณครูปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ คุณครูสมัคร ใช้ชื่อจริงนะฮะ นามสกุลจริงก็อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ มาสู่ขั้นตอน เกือบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการ suggest video ก็คือการแนะนำตัววิดีโอของคุณครู โดยให้คุณครูนะครับ คลิกไปที่ suggest video หนึ่งครั้ง ก็จะเข้าสู่หน้าจอของการ suggest video โดยนะครับวิธีการตรงนี้นะครับ ก็ขอให้คุณครูกลับไปที่ ตัว YouTube ของคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในในช่องวิดีโอของคุณครูเนี่ย แล้วให้ทำการ คัดลอก ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ คัดลอก ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะฮะ โดยการคลิกขวาคัดลอกนะครับอาจารย์ แล้วก็กลับมาที่ suggest video ของครูทูป thinkttt อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ คลิกขวา วาง นะครับ ตัว ตัวเว็บไซต์ของครูทูป thinkttt เนี่ยนะครับ ก็จะดึงฐานข้อมูลจาก YouTube ของอาจารย์ที่อาจารย์พิมพ์ไว้ โดยที่คุณ พออาจารย์ suggest video ตัวข้อมูลของคุณครูก็จะขึ้นมาหมดเลยนะครับ ยกเว้น category ตัวนี้นะครับ category ตัวนี้ก็คือ category ก็คือหมวดหมู่นะฮะ คุณครูจะต้องกำหนดหมวดหมู่ของคุณครูด้วยว่า วิดีโอของคุณครูเนี่ยอยู่หมวดหมู่อะไรนะฮะ ถ้าเป็นวิดีโอที่ไม่ได้เข้าประกวดหรือวิดีโอที่ไม่ได้เป็นการส่งผลงานอะไรต่างๆ คุณครูก็สามารถที่จะเลือกกลุ่มสาระได้เลยนะครับ เลือกเป็นกลุ่มสาระย่อย นะครับ แต่สำหรับคนที่ประกวดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้นะครับผลงานที่ส่งประกวดนะครับหมดเขตไปแล้ว ของคุณครูนะครับ คุณครูใจขอให้เลือกเป็น ผลงานผู้เข้าอบรมครูทูปปีสี่รุ่นสามตรงนี้นะฮะ ไม่ต้องไปเลือกตัวอื่นนะฮะ เลือกผลงาน ผู้เข้าอบรม เพราะว่าอาจารย์เข้าอบรมแล้วก็ส่งผลงานเพื่อรับวุฒิบัตรเท่านั้นนะฮะ แต่ของคนที่ประกวดนี่ก็คือคนที่อบรมตั้งแต่รุ่นหนึ่ง สอง สาม อ่าหนึ่ง สอง สามไปแล้วนะฮะ แล้วก็ปีสี่รุ่นหนึ่ง สองนะครับของอาจารย์นี่เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ อาจารย์ก็เลือก ผลงานผู้เข้าอบรมครูทูปปีสี่รุ่นที่สามนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ Meta Tag เหมือนเดิมเพื่อให้ Google หาเจอ อ่าก็เหมือนกันก็คือการเอาชื่อวิดีโอของอ่าวิดีโอมาแล้วก็ อ่าวางตัวนี้นะครับ แล้วก็ ให้คุณครู submit วิดีโอนะฮะ คลิกปั๊บ วิดีโอของคุณครูก็จะบอกว่า success the video has been submitted for approval ก็คือตอนนี้นะครับวิดีโอของคุณครูจะอยู่ในขั้นตอนของการ ตรวจสอบ นะครับ ซึ่งคุณครูหลายท่านนะครับก็กังวลนะฮะว่า ทำไมพอ suggest วิดีโอไปแล้วเนี่ย วิดีโอของคุณครูไม่ปรากฏที่หน้าต่างเลยที่ที่หน้าจอของครูทูปเลย ก็คือทางทีมงานจะต้องมีการตรวจสอบอ ที่ไปที่มาของวิดีโอของคุณครูก่อนว่ามีความเหมาะสม ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ อะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้ มีความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้นะครับ เพราะว่าผู้ใช้ก็คือคุณครูจะต้องนำเอาไปใช้กับนักเรียน หรือนักเรียนเป็นผู้เข้ามาใช้นั่นเองนะครับ ดังนั้นวิดีโอนั้นที่คุณครู suggest ไปจะต้องมีประโยชน์ และก็ มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนด้วยนะครับ ดังนั้นจะทีมงานจะต้องมีการตรวจสอบ ดังนั้นหลังจากที่ทีมงานตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ววิดีโอของคุณครูก็จะปรากฏขึ้น อันนี้นะครับทีมงานก็จะแวะเวียนกันมาเพราะว่า แวะเวียนกันมาตรวจสอบนะครับ เพราะว่า คงจะไม่ตรวจสอบ รวดเร็วนะครับปานปานนั้นเพราะว่า ทางทีมงานก็เป็นคุณครูเหมือนกัน ก็ ต้องมีภาระหน้าที่นะครับในการในการที่จะจัดการเรียนการสอนด้วยนะครับ ดังนั้นอาจจะ เสียเวลาไปประมาณวันหนึ่งหรือสองวันอะไรประมาณนั้น หรือถ้า รวดเร็วก็อาจจะมีเพราะว่าครูใจเองก็จะแวะเวียนเข้ามานะครับบ่อยนะครับ ทางแอดมินหลายๆคนนะครับก็ก็เวียนแวะเวียนเข้ามานะครับ อันนี้ก็ ถือว่า เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการ suggest วิดีโอของคุณครูนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับก็คงเป็นประโยชน์กับอาจารย์นะครับที่ จะนำผลงานนะครับเผยแพร่ไปยังกับ นักเรียนและคุณครูผู้อื่นนะครับ คุณครูท่านอื่นที่ต้องการ จะใช้ วิดีโอในการเรียนการสอน นะครับ ดังนั้นไว้ไว้วิดีโอนี้นะครับไว้แค่เพียงแค่นี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณครูมีปัญหาอะไรนะครับขอให้คุณครูเนี่ย ได้ไปโพสต์ไว้ที่หน้าจอของไอ้หน้าแฟนเพจของ thinkttt.com นะฮะ Facebook แล้วก็ แฟนเพจของ ครูใจนะครับเดี๋ยวครูใจก็จะ มาตอบคำถาม ในเรื่องของ การทำวิดีโอเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยนะฮะก็มีปัญหาเรื่องของการตัดต่อวิดีโอเพราะว่าไม่สามารถที่จะตัดต่อวิดีโอวิดีโอได้เพราะว่าบางท่านนะครับก็บอกว่า วิดีโอเนี่ย การตัดต่อกับโปรแกรม Premiere ยากนะครับเหมือนที่ครูใจได้แนะนำในวันที่อบรมนะครับว่า วิดีโอที่คุณครูทำนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องมาจากตัดต่อด้วยโปรแกรม Premiere นะครับแต่ว่าคุณครูจะถ่ายทำมาด้วยตัวเอง จากกล้องวิดีโอเว็บแคม PowerPoint สกรีนหน้าจอเหมือนกับตอนนี้นะครับที่ครูใจทำอยู่เนี่ยนะครับสกรีนหน้าจอโดยใช้โปรแกรม FastStone Capture หรือว่า Camtasia หรือว่า Snake ไอ ที ก็แล้วแต่นะครับ คุณครูอยากจะเรียนรู้อะไรก็โพสต์ถามขึ้นมาได้นะครับ ครูใจยินและทีมงาน thinkttt ทุกท่านนะครับก็จะยินดีตอบนะฮะวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ